สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไป ยู เจ นะครับ ยู เจ เราจะสังเกตเห็นนะครับว่ามันเป็นเทรนขึ้นนะครับ สังเกตเห็นเป็นเทรนขึ้น สังเกตดูนะครับ ดังนั้นลงต่ำๆแล้วก็บายนะครับ เทรนลักษณะแบบนี้ ลงไม่นานนะครับ ลงไม่นาน มาดูกันนะครับ เทรนลักษณะแบบนี้ ลงไม่นานนะครับ ดังนั้นลงต่ำๆแล้วบายนะครับ ลงต่ำๆแล้วบาย ต่ำเท่าไหร่ยิ่งดีครับ ต่ำเท่าไหร่ยิ่งดี สังเกตเห็นนะครับ วันนี้เครื่องบินทะยานฟ้า บ่อยมากนะครับ จังหวะต้องได้ต่ำจริงๆ ถึงจะสามารถเอาชนะมันได้นะครับ จังหวะต้องได้ต่ำจริงๆนะครับ ถึงจะเอาชนะมันได้นะครับนะลงต่ำแล้วบายนะครับ นะ ด้านที่มาทีหลังก็ ยู เจ นะครับ ยู เจ เห็นไหมครับ เทรนขึ้นชัดเจนคู่กับเครื่องบินทะยานฟ้านะครับเรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ <coughs> เราก็เดินตามระบบนะครับ เน้นบายบ่อยๆนะครับ เราจะเน้นบายบ่อยๆถ้าเทรนลักษณะแบบนี้นะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ก็ต้องประมาณตนเองนะครับ สรรพสิ่งในโลกนี้มันเป็นของไม่เที่ยงนะครับ อย่าชะล่าใจ อย่าอย่าโลภมาก นะ ดูครับถ้าไม่กระชากนะครับ ก็จะได้ตามระบบเลยนะครับ เครื่องบินทะยานฟ้านะดูกัน จะหักคอเราตอนท้ายไหมแค่นั้นเองนะครับ กระชากกระชากยาวนะครับ อันนี้ แต่เป็นกราฟปกติก็สบายๆนะครับ เราก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะมันมากกว่านะครับ สองสามวินาทีสุดท้ายนี่สำคัญนะครับ เวลามัน กระชากกระชากแบบยาวๆนะครับ รอบนี้ก็น่าจะชนะนะครับ โอเคเนาะ ก็บอกแล้วว่านะครับ ต้องลงต่ำๆแล้วก็ บายนะครับ ลงต่ำๆแล้วก็บาย รอดูจังหวะครับ รอดูจังหวะ จังหวะไหนที่ต่ำไม่พอก็ ดูไปก่อนนะครับ มัน พฤติกรรมของมันครับลงไม่นานนะลงไม่นานดูที่ผ่านมาสิครับ ลงแล้วก็ขึ้น นะ ดังนั้นเดิมๆครับเดิมๆเนาะเดิมๆรอบที่สองครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไง รอบที่สองเราก็เดินตามระบบพอสมควรนะครับก็ถือว่าลงต่ำนะแต่ว่า ก็ดูอีกนั่นแหละครับว่า มันกระชากยาว ก็เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญนะครับการกระชาก นะ เราเน้นบายนะครับเน้นบาย รอบที่สองนะครับรอบที่สองต่อเนื่องนะครับต่อเนื่อง อันนี้คือเครื่องบินทะยานฟ้าครับ จำไว้ ลักษณะของเครื่องบินทะยานฟ้าเป็นยังไงท่านกลับไปทบทวน คลิป นะครับ คลิปสอน หลายท่านก็ได้คลิปไปแล้วนะครับ คลิปสอนเทคนิคนะครับ มาดูกันต่อไปนะครับมาดูกันต่อไป ตอนนี้ก็ขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้น เรารอจังหวะที่มันลงต่ำๆนะครับท่านนะ ต่ำเท่าไหร่ยิ่งดีครับ นะต่ำเท่าไหร่ยิ่งดี ก็ประเมินประมาณงบประมาณของตนเองให้ดีนะครับ อยู่ที่ไหนก็เสี่ยงในบ้านก็เสี่ยงนอกบ้านก็เสี่ยงนะครับดังนั้นก็ต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้นะครับนะ เดี๋ยวให้มันลงมาก่อนครับมันแนวโน้มจะลงต่ำกว่านี้อยู่นะครับ แนวโน้มว่าจะลงต่ำกว่านี้อยู่ดังนั้นเราก็รอจังหวะที่มันลงต่ำๆนะครับ แล้วเราก็บายไปนะครับ ลงมาต่ำอีกต่ำอีกหน่อยเออ เออไม่ลงนะรอบนี้ นะ พฤติกรรมของมันนะครับมัน ลงมาแล้วก็ขึ้นลงมาแล้วก็ขึ้นนะครับบางทีเราก็ต้องตัดสินใจเอาเองนะครับว่านะ ยอมเสี่ยงยังไงนะครับ มาดูกันครับรอบนี้จะเป็นยังไง ตามบายนะครับถ้าลงต่ำๆอันนี้ไม่ถือว่าต่ำนะมัน สูงอยู่เนาะสูงอยู่ นะสูงเกินไป อ่ามาดูกันครับปิดนิวเดียวไว้นะครับแล้วก็มีโอกาสครับเรามีโอกาสเมื่อไหร่เราต่ำๆเมื่อไหร่เราก็บายไว้นะครับเราไม่ พลาดนะครับไม่ไม่รอโอกาสนะครับไม่รอโอกาส นะ รอบที่แล้วนะ เป็นของมันนะรอบที่แล้วนะเราได้สูงไปหน่อยนะครับได้สูงไปหน่อยเห็นไหมครับเวลาเราได้ที่สูงๆก็เสียเปรียบมันนะครับ ดังนั้นก็ ต้องได้ต่ำๆนะครับในเทรนขาขึ้นเนี่ยนะ เทรนขาขึ้นมันขึ้นยาวไงโดยส่วนใหญ่แล้วมันขึ้นยาวเนาะ รอบนี้จะเป็นยังไงเอ่ยนะครับ ก็ต้องยืนหยัดนะครับยืนหยัด วางแผนให้ดีนะครับยืนหยัดบายนะครับ เพราะยังไงมันก็มีแรงขึ้นมาเห็นไหมครับมันมีแรง แรงดีดขึ้นเยอะกว่า นะฮะแรงดึงลงนะครับ ทีนี้การดึงลงของมันเนี่ยมันเป็นลักษณะของการย่อตัวนะครับแล้วเราก็บายซะ นะครับ โอกาสเป็นของเรานะครับนะ เรียกว่า สี่รอบเนี่ยชนะสามแพ้หนึ่งก็ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเค เอาต่อไปครับมาดูรอบที่ห้าครับรอบที่ห้า ลักษณะแบบนี้ลงต่ำอีกนะครับตามพฤติกรรมของมันเดี๋ยวมันลงต่ำแล้วค่อยบายเนาะ รอบนี้ปล่อยมันลงมานะครับปล่อยมันลงมา เรายังไม่เข้าไปนะครับยังไม่เข้าไป เพียงแต่เตรียมความพร้อมไว้แค่นั้นเอง เอาตามนั้นนะถ้าลงต่ำๆจริงๆนะครับเราค่อยบายนะครับ มันสูงอยู่ตอนนี้นะเสียเปรียบมันนะครับเสียเปรียบ ลักษณะเป็นเราเห็นแล้วว่า โอกาสขึ้นมากกว่าลงนะครับนะ จังหวะเราไม่ได้เฉยๆนะครับ ก็บางท่านก็มีคอมพิวเตอร์หลายของหลายเครื่องนะครับ ก็สามารถดูได้สองจอ หรือท่านมีคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวท่านก็ แยกเบราว์เซอร์นะครับ ดู สองเบราว์เซอร์ไปนะครับ อีกเบราว์เซอร์นึงก็ trade ตามนะครับ เบราว์เซอร์นึงก็ดูกันไปพร้อมกันนี่แหละนะครับ ก็ตามนั้นนะครับแล้วแต่นะครับเอาที่สะดวกแล้วกันนะครับที่สะดวกมีโอกาสดีดขึ้นครับท่านมีโอกาสดีดขึ้นครับ มีโอกาสดีดขึ้นลงมาต่ำๆกว่านี้หน่อย ต่ำกว่านี้ ไม่ต่ำไม่ได้นะลักษณะแบบนี้ต้องต่ำ นั่น เห็นไหมแรงดีดของมันเห็นไหมครับแรงดีดของมันมันมีโอกาสขึ้นต่อเนื่องนะครับแต่เรารอจังหวะต่ำๆเฉยๆนะครับ ตัดสินใจเสี่ยงก็เสี่ยงไปนะครับเพราะว่า เอ่อ alligator สามเส้นนี้นะครับมันแนวโน้มมันยังชี้ขึ้นนะครับแต่ว่าเราก็รอจังหวะต่ำๆได้มันก็จะเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะตัวนี้ขึ้นทันไหมรอบนี้ชี้โดลง นะดูกันครับ จังหวะมันหายากนะหายากจริงๆต้องยอมรับ อืมหายาก เราก็ได้แต่ รอจังหวะนะครับ ดูรอบที่ห้านะครับรอบนี้รอบที่ห้านะ จะรอดไหม นะครับ กระชากยาวนะ เทคนิคจระเข้อ้าปากและเครื่องบินทะยานฟ้านะครับ ก็สามารถ trade ได้ ทุกเวลาจริงๆแล้วนะ ท่านต้องเลือกคู่สกุลเงินให้ให้ได้นะครับ เห็นไหมครับ ก็ รอบที่ห้านะห้ารอบแพ้หนึ่งรอบก็ยังโอเคใช่ไหมครับอืม ก็ยังโอเค ต่อไปครับต่อไปดูกันต่อไปลงต่ำๆแล้วเราก็ โอ้ยมันกระชากขึ้นซะแล้วท่าน ช้าไปหน่อยนึงเนาะ อืมเอาว่ากันไป ลุ้นกันหน่อยนะครับ กระชากขึ้นไปซะงั้นเราต้องการตรงนี้ ต่ำเท่าไหร่ยิ่งดีผมบอกแล้วนะต่ำเท่าไหร่ยิ่งดี เดี๋ยวมันจะลงมาต่ำๆนะครับ เดี๋ยวมันก็ลงมาต่ำๆนะครับท่านนะ รอบที่ห้าแล้วนะครับ ห้ารอบแพ้หนึ่งรอบก็ถือว่าโอเคอันนี้รอบที่หกนะ จะรอดไหมรอบที่หก จะรอดไหมเอ่ย จะรอดไหม กระชากนิดเดียวโอ้ยรอบที่หกแพ้มันนะครับเรา เราได้สูงไปนะ มันลงมาต่ำพอสมควรแล้วท่านเลย ทีนี้โอกาสที่จะลงต่อมีไหม โอกาสที่จะลงต่อมีนะครับดังนั้นเราก็เซลไปนะครับ โอกาสที่จะลงต่อรู้สึกมัน จะอ่อนล้า นิดๆนะครับนะดังนั้นเราก็ <coughs> เซลนะครับเพราะว่า น้ำหนักโมเมนตัม เอ็ม เอ ซี ดี นะครับดูสิครับรอบนี้ จะยังคงเป็น ขาลงไหมนะครับลักษณะของจระเข้อ้าปากนะครับแต่เราได้ ไม่สูงมากนักนะครับไม่สูงมากนัก นี่จระเข้มันอ้าปาก มันลดหลั่นนะครับลดหลั่นลงมาอ้าวดูกันครับว่าจะยังไง ทีนี้รอบต่อไปนะครับมีโอกาสที่จะ ขึ้นไหมเดี๋ยวนะยังครับยังมีโอกาสลงอยู่นะครับเห็นไหมครับโดลงขนาดนี้ นะ เห็นไหมครับ รอบที่แปด รอบที่หกรอบที่เจ็ดแพ้มันเนาะเออเห็นไหม ก็ก็ยังนะ นี่ยังมีโอกาสลง เดี๋ยวนะท่านนะ ขึ้นสูงสูงจริงๆนะขึ้นสูงสูงจริงๆนะไม่สูงไม่ได้นะเนี่ย สูงอีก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 หน่อย ไม่สูง ได้แค่นี้ จำไว้นะครับถ้า มันขึ้นมันจะขึ้นต่อเนื่องนะครับอ่ามาดูรอบที่เก้านะรอบที่เก้า รอบที่เก้า แนวโน้มนะครับมันหน่วงหน่วงอยู่ข้างล่างไงหน่วงหน่วงอยู่ข้างล่าง นี่มันจะกระชากไหมแค่นั้นเองนะครับ หน่วงหน่วงอยู่ข้างล่างแต่แนวโน้มรอบต่อไปนะครับมีโอกาสขึ้นนะครับท่านนะมีโอกาสขึ้นดังนั้น เราก็เตรียมเตรียมบายไว้ดีกว่านะครับปิดแล้วก็เตรียมบายไว้นะครับโอเคนะ รอบที่สิบเราบายไว้ดีกว่า รอบที่เก้าน่าจะได้นะรอบที่เก้าเห็นไหมครับผ่านฉลุยรอบที่เก้าเห็นไหมโอเคนะ มาดูรอบที่สิบครับจะรอดไหมมันขึ้นมาแล้วนะ มันคงลงไหม เออ เออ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 อ่ามาลุ้นกันหน่อยรอบที่สิบ มันลงมาสามรอบแล้วเนาะ ลงมาสามรอบแล้ว อืมโอกาสที่จะขึ้นทะยานขึ้นนะมันมีเนาะ ขอให้ขึ้นนะขอให้ขึ้นนะเป็นอย่างนั้นนะเพราะมันขึ้นมาแล้วนะ ก็เป็นอันว่านะครับครบสิบรอบนะครับครบสิบรอบเรียกว่า นะ ถ้ารอบนี้ผ่านฉลุยก็คือสิบรอบแพ้สามรอบ เนาะแพ้สามรอบ ก็สมควรแก่เวลานะผมว่านะสมควรแก่เวลาผมบอกแล้วว่า นะจะไม่นั่งแช่นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกท่านนะขอให้ท่านไปฝึกนะครับเทคนิคจระเข้อ้าปากและเครื่องบินทะยานฟ้าใช้งานได้ตลอดกาลนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะครับก็สามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับโชคดีทุกท่านครับ